สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Oh God กันนะครับอ่าไปเล่นกันเลยดีกว่าอ่าให้บังคับตัวนะครับ บังคับไปตามนี่ครับ เก็บเก็บของนะครับ เก็บเหรียญหัวกะโหลกไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะอย่างนี้นะครับอ่าเก็บไปเรื่อยอ่าเก็บไปเรื่อย ป้าป้าทำยังไงต่อปุ๊บเข้าไปแล้วเลเวลหนึ่ง complete อ่า ได้อะไร เก็บกุญแจกัน อืมไปยังไงดี เอาอะไรดี อ่าเก็บ ยังไงต่อ ปึ๊บ ติดปีกเข้าไปครับโอ้โหก็ใส่วงแหวนเข้าไปตรงนี้ครับเรียบร้อย อ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เองครับสุดยอดครับโอ้โหเจออยู่ในนรกครับทำไงครับหมุนครับหมุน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  หมุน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  หมุนเรียบร้อยครับโอ้โห ในนรกมันร้อนเหลือเกินครับเลเวลสาม complete อ่าไปกันต่อครับ ยังไงเอ่ย ฟรีครับไป ไปครับ สร้างครับอ๋อนี่สร้างสร้างนรกสวรรค์ครับสร้างนรกสวรรค์ของตัวเองครับ ไปกันต่อครับนี้ให้เก็บ นี่ครับเอ่อชนครับให้ชนให้ชน <laughs> ขับรถชนครับโอ้โหขับรถชนเลยครับอืม อืมขับรถชนไปโอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้โหเรียบร้อยครับ ได้ความเร็วเท่ากับคูณสิบโอ้โห complete ครับด่านสี่ ไปแล้วครับไปกันต่อ อ่ามีปรารถนาขอพรด้วยนะครับกด อืมได้ตังค์ครับได้ตังค์กดกดรัวๆกดรัวๆอืมได้ตังค์ครับ Oh God อืม จะเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับผม <laughs> อ่ายังไงต่อ ปุ๊บ อ๋อ โยนห่วงครับโยนห่วงโยนห่วงเข้าไป ปุ๊บ อ๋อโยนห่วงให้ลงอย่างนี้ครับอ๋อมีมันมี นี่บอกครับ โยนห่วงลงไปลงไหมไม่ลงอีก ไม่ลงอีก อืมเอายังไงเนี่ยโยนห่วงให้ลงคนนี้ แบบนี้เหรอครับอ๋อแบบนี้คนละสาม เหลือสามอันพอดีเลย อ่าแบบนี้อ่า โอเคเข้าใจแล้วอ่าให้ขึ้นสีเขียวก็โอเคแล้วครับโอ้โหสุดยอดโอ้ god โอ้ my god อย่างนี้หรือเปล่า อ่าฟรีครับแต่งเลยแต่งเติมนรกครับมีกระทะทองแดงแล้วโอ้โหแม่เจ้า โอ้โห มา จับมาจับคู่ครับจับคู่ จับคู่ครับจับคู่ยังไง อ่าปุ๊บจับคู่ อ่าเก็บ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 ของรางวัลครับอ่า ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ อ่าเก็บจับคู่ยังไงเอ่ย เล่นยังไงล่ะทีนี้ อ๋ออย่างนี้เอง อื โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับเลเวลเจ็ดครับผ่านไปแล้วครับอ่ายังไงเนี่ย อุ้ยโหฆ่ากันฆ่ามันให้หมด อืมลงไปลงนรกไป ลงนรกไป ลงนรกไปลงนรกให้หมดลงนรกให้หมดลงนรกให้หมดอ๋อมันอยู่ที่ตัวเราเลยเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวอ่ายังไงทำไงครับอืมว้ายตกนรกโอ้ยเอาใหม่ใหม่ไหมอ่าเลเวลเก้า complete แล้วครับ complete เฉยเลยอ่าไปเป็นสวรรค์ละเป็นเทวดาละยังไงเอ่ยอันนี้กดอันนี้วงกลมยังไงล่ะวงกลมกดอันนี้สร้างโลกครับสร้างโลกครับแล้วก็หมุนโอ้โหสร้างโลกครับขึ้นสวรรค์แล้วครับโอ้มันงงๆยังไงไม่ทราบเนี่ยเลเวลสิบอ่าเราอยู่ในนรกอีกแล้วครับอ่ะเก็บเก็บเก็บของโอ้ต่อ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 บล็อกต่อบล็อกอืมต่อบล็อกอืมเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญต่อบล็อกเก็บเหรียญแล้วต่อบล็อกอืมลบลบเก็บบล็อกอ่าปึ๊บลบลบเก็บบล็อกอืมโอ้เออเอออืมไปไปไปสูงยิ่งสูงยิ่งดีได้กี่ขั้นอัพสิอ๋อได้สามขั้นครับอ่าติดนรกครับอยู่ในนรกซะแล้วอ่าไปไปปุ๊บเลือกเลยสามอันอันไหนก็ได้อ่าเรียบร้อยโอ้โหเลเวลสิบสองไปกันต่ออือหือนรกเนี่ยต่อต่อท่อครับต่อท่อต่อท่อแล้วไงนี่ไงต่อท่อไปแล้วเรากลายเป็นนรกแล้วครับเรากลายเป็นคนเลวหรือนี่เอ้ยทำยังไงล่ะปึ๊บปึ๊บทุบมันเลยทุบมันเลยทุบมันเลยทุบเข้าไปเราเป็นคนเลวเป็นคนเลวใช่ไหมเป็นคนเลวเป็นคนเลวต้องทุบเหรอนี่ครบสิบแล้วครับโอ้โหกอดครับเป็นกอดอ้าวเป็นคนดีทั้งนั้นเป็นคนดีครับยังไงทำยังไงยังไงวะอ๋ออย่างนี้ครับเรียบร้อยสุดยอดนี่มันคนเลวหรือคนดี <laughs> ไปกันต่อไปกันต่อเดินเดินไปเก็บเหรียญอุ้ยขโมยเหรอไปเรียบร้อยแค่นี้ก็ผ่านแล้วครับโอ้โหรู้สิบห้าไปครับเป็นคนเลวหรือไงงงงงเหลือเกินทำยังไงล่ะ ตรงนี้ออกไปเอาไปสิบเอาไปสิบ ตอนนี้เราทำภารกิจของคนดีอยู่นะครับ เก็บเก็บเก็บทำลายความชั่วออกไปให้ ให้มัน ครบสิบนะครับ เรียบร้อยครับทำชั่วเหรอ เราทำดีทำดีได้ดีครับอ่ะมา เล่นกีตาร์เหรอเออ ถูหน้าจอถูหน้าจอโอ้โหเล่นกีตาร์โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห Slap the evil ครับ อยู่ให้ได้ตรงสีเขียว ปั๊บเรียบร้อยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ตบมัน นี่แน่โอ้โห เกมเกมอะไรเนี่ยเออทำไง นี่แน่ตกนรกไปเลย ตกนรกไปเลย ยังไง ตกนรกไปเลย เออ วันนี้ตกนรกให้หมด <laughs> ตกนรกให้หมด <laughs> โอ้ตกนรกให้หมดครับเกมโอ้โหไปครับ ไป เป็นปีศาจอีกแล้วครับเป็นราชาปีศาจเก็บพรรคพวกครับ เก็บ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  ราชาปีศาจมาแล้วว้าวราชาปีศาจมาแล้วครับ เก็บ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 ไปครับ ราชาปีศาจไปกันต่อ เก็บ เก็บเก็บเก็บลูกน้องเก็บลูกน้องครับมามาโจมตี ถ้ำครับโอ้โหเลือกยี่สิบ complete ครับเรียบร้อยจุดไฟครับ เอ้ยเรียบร้อยครับจุดไฟเรียบร้อยระเบิดไปแล้วครับสุดยอดโอ้โหทำด้วยอะไรจิตใจคอคนเราทำยังไง ยี่สิบยี่สิบยี่สิบไปห้าสิบห้าสิบ ไป ยังไงก็ไม่ทราบงงเหมือนกันงงเหลือเกิน อ่าไป ไป ประกอบเข้าไป ประกอบเข้าไป โอ้ เก็บเหรียญก่อน อืมได้อะไรมาให้กุญแจแห่งความดีมาไขประตูสู่สวรรค์ซะแล้วเรียบร้อยอ้าวมันลงอีกแล้ว อ้าวเรากลายเป็น คนดีแล้วตอนนี้ มี สองพันเก้าร้อย ค่าคะแนนความดีเยอะกว่าความเลว <laughs> โอ้ไปครับ เล่นง่ายๆครับเกมนี้เล่นเล่นไม่มีผิด ไม่มีผิดนะครับถูกทุกอย่างครับ เล่นยังไงก็ผ่านครับเล่นไปเรื่อยๆครับฆ่าเวลาครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับอ่า เร็วยี่สิบห้าไปแล้ว อ๋อยังไงอ๋ออย่างนี้เหรอ นะครับเก็บ อ๋อ ย้ายฝั่งครับ ย้ายฝั่ง เป็นเกมง่ายๆครับ เบาสมอง ย้ายฝั่งให้ได้ แค่นั้นเองครับ สุดยอด โอ้โห โอ้โห เล่นอย่างนี้นี่เองยิงธนูครับ ยิงธนู ยิง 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 เอายิงเลย ยิง โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เป็นคนดีครับ เป็นเทวดา <laughs> เก็บเหรียญก่อน เก็บกุญแจ ทำยังไง อ่า แต่งตัวให้เขาครับ เรียบร้อย เอาปีกใส่เข้าไป ป๊าบ อ่า ความเร็วยังไม่ถึง เรายังเป็นคนดีครับตอนนี้ อ่า มา ขี่มอไซค์ครับ อ่า ราชาปีศาจมาแล้ว ว้าว นี่มัน โอ้ โกสต์ไรเดอร์หรือเปล่า โอ้โห ไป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 เรียบร้อย สะสมความเร็วได้เท่าไหร่ โอ้โห เกินระดับความเร็วครับ คูณสิบก็สุดยอดครับ ยังไม่ถึงความดีครับ ความดียังแซงอยู่เอาหมุน หมุน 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 ความเร็วขึ้นมาแล้ว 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 เรียบร้อย สุดยอด โอ้โห โอ้โห ไปครับ ความเร็วขึ้นแล้วครับ อื้อหือ ยังไงต่อ ค้างเลยครับทีนี้ ไปไม่ได้ครับ เราต้องบังคับ บังคับครับ บังคับ บังคับกดหรือไง บังคับให้กดครับเนี่ย ไปไม่ได้ครับ อ่า อ่า บังคับให้กดครับ ถ้ากดก็ต้องไป Play Store ครับ ไป ไปกดให้เขาครับ อ่า ไป ไม่เอา ไม่เอา ไป ไปกดดีกว่า บังคับกดนะครับ ต้องกดนะครับ ผ่านด่านนี้ต้องกด กดให้อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ ไปเลย ไปไม่ได้ เราปิดอินเทอร์เน็ตไว้ครับ ทำให้ไม่มีโฆษณา อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เกมที่ชื่อว่า Oh God นะครับ มันเล่นเพลินๆนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน